สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องบุญนำพา ช่องที่จะพาทุกท่านไปรับพลังบวก เสริมบุญ และเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสว ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ เรามี 5 เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมาฝากกันค่ะ ก็ขอบอกก่อนเลยว่า คนที่มีบุญเท่านั้นที่จะได้ฟังนิมิตพิศวง จากท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัย ได้บอก 5 เคล็ดลับสำหรับดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี หลังจากที่ได้รับฟังคำทำนายนี้ ท่านจะได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับในการเสริมสร้างบารมี จะทำให้ชีวิตพลิกผันโชคลาภก้อนใหญ่หล่นทับ จากตกอับจะกลายเป็นคนโชคดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้าหา เทวดาเปิดทางให้รวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเมตตาปานี และประทานพรวิเศษให้แก่ท่าน แล้วแต้มบุญของท่านกำลังจะทำงาน ดวงชะตาของท่านมาถึงจุดพลิกผันแล้ว จากที่เคยลำบาก ตากตำมาทั้งชีวิต จะได้พ้นทุกข์ หลังจากที่ท่านได้พบกับคำทำนายนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะสำเร็จราบรื่นไปด้วยดี และต่อไปนี้ก็คือ 5 เคล็ดลับ ที่จะทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ดวงดีจนกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงตระกูลกันเลยทีเดียว คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คนโบราณเชื่อว่าเป็นคนที่มีบุญเก่า เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ตามองไม่เห็น คอยปกปักรักษา คอยบันดาลโชคลาภให้ และคอยชี้ทางให้แก่ชีวิต คอยบันดาลโชคลาภเกี่ยวกับเงิน ทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่ดูเหมือนว่าเป็นคนที่โชคดีอยู่ตลอดเวลา หรือว่าเป็นคนที่มีโชคกว่าคนอื่นทั่วไป แถมยังเป็นคนที่มีเซนส์แรง ดวงแข็ง ใครที่คิดจะปองร้าย ก็ต้องแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เหล่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น คอยปกปักรักษาอยู่ ทำให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ถ้าหากท่านใดได้มาเจอคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรก ขอบอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ถือว่าท่านโชคดีมีวาสนา อานิสงส์จากบุญเก่าของท่านในอดีตชาติ ได้ชักนำมาเพื่อได้ล่วงรู้เคล็ดลับนี้ แล้วจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยอย่างทันตาเห็น ชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด หากทำได้ตาม 5 ข้อนี้ ชีวิตจะมีแต่ความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ถ้าพร้อมแล้วมารับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 1 เสริมดวงให้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่และคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี ด้วยการไหว้สักการะท้าวมหาพรหม ด้วยพวงมาลัยดอกดาวเรือง จุดธูป 16 ดอก ตั้งนะโม 3 จบดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คาถาบูชาพระพรหม โอมปะระเมสะ นะมัสสกาลัม องกาลนิสสวะลัง พรหมเรสยัม ภูปัสสวะ วิษณุไวยทา นะโมโทติ ลูกะปัมทะละมา ยิกยานัง ยะไวยะลา คะมุลัม สทา นันตละ วิมุสตินัน นะมัตเต นะมัตตะเล จะอะกาลัง ตะโถวาจะ เอตามา ตารยัตตะมัน ตะลามา กัฏฐนาลัมลา จะสะละวะ ปะติตัม สัมโพภะกลโล ทิวะทิยัม มะตัมยะ เคล็ดลับข้อที่ 2 เสริมดวงเพื่อลดทอนเคราะห์กรรม ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย หรือบริจาคเครื่องมือทางการแพทย์ และอุปกรณ์ส่งเสริมกู้ภัยต่างๆ เคล็ดลับข้อที่ 3 เสริมดวงเพื่อลดทอนปัญหา และลดข้อขัดแย้ง ควรไหว้ขอพรจากองค์เทพเจ้ากวนอู ด้วยผลไม้และน้ำชา เคล็ดลับข้อที่ 4 เสริมดวงเพื่อให้มีสติปัญญา และเสริมศักยภาพของตัวเอง ให้จัดวางไผ่เจ้าแม่กวนอิมไว้ทางทิศตะวันออกของบ้าน เคล็ดลับข้อที่ 5 เสริมดวงเพื่อให้มีโชคลาภทางด้านธุรกิจและการลงทุน ควรประดับตกแต่งบ้านด้วยดอกไม้สีสันสวยงามในทิศตะวันออก และที่สำคัญ อย่าลืมรักษาศีลห้า ละเว้นอบายมุข ควรไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนอยู่เป็นประจำทุกคืน เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำให้ชีวิตจิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง เพื่อดึงดูดโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทำให้ชีวิตพลิกผันในชั่วข้ามคืน จากหน้ามือเป็นหลังมือ มีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ไม่ว่าท่านจะปิดตาจับหลับตาซื้อรางวัลที่หนึ่งนั้นก็จะเข้ามาหาอยู่ดี ทำให้ชีวิตจะได้นอนนับเงินแสนเงินล้าน ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน หมั่นทำบุญทำทานสร้างกุศล เมื่อมีโอกาส บุญกุศลส่วนนี้ที่ท่านได้ทำ จะส่งผลให้ชีวิตของท่านดีขึ้นแบบก้าวกระโดด บุญที่ท่านช่วยเหลือคนอื่นนั้น ก็จะมีคนช่วยเหลือท่านเมื่อท่านตกทุกข์ได้ยากเหมือนกัน สำหรับวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ